นะครับวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม เราก็ พาชมพู่นะครับมาจีบหนุ่มธงชัยนะครับ มาถึงหลักเลยนะครับผม เราจะ มี ตัวน้อย นะครับหรือเปล่านะครับ นี่ก็ ธงชัยก็เริ่มคึกนะครับ เริ่มคึกขึ้นเราก็ พาชมพู่นะครับมาเดินมา อันนี้นะครับ มาเข้าใกล้นะครับ นี่นะครับเราก็พามาดูปฏิกิริยานะครับ ว่าช้างนะครับเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ มาดูพี่ธงชัยครับพี่ธงชัยนี้ พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วนะครับ นี่นะ ธงชัยของเรา ดูนะครับ <laughs> พี่ธงชัยก็เอาจูออกมาด้วยนะครับแม่ๆเอาจูออกมา เราต้องหาเลิกงามยามดีนะครับ ชมพู่ก็ มีขัดขืนนิดหน่อยนะครับผม ธงชัยดูใหญ่มากนะครับแม่ๆ ธงชัยพร้อมแล้วนะครับ ทีนี้ธงชัย ธงชัยว่าผมอยาก จะถอดโซ่เองเลยนะครับทีนี้ ก็ เป็นความรักนะครับของช้างนะครับ เราต้องสร้างให้เขารักกันนะครับผม เอ๊ะจูโซ่แล้วเหรอ ธงชัยบอกว่าเร็วๆครับเร็วๆธงชัยอยากจะขึ้น แล้วนะครับ อยากจะผสมแล้วนะครับผม ครับยังไงก็ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ นี่นะครับ ธงชัยก็ รู้สึกว่าคึกเหลือเกินนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาถ่ายนะครับ บรรยากาศให้ชมนะครับผม นะครับ สวัสดีครับ